เพื่อนๆครับวันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ bitcoin ในภาพระยะสั้นและก็มุมมองต่างๆที่น่าสนใจในภาพระยะกลางรวมถึงระยะยาวแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับใครที่เทรดในวันนี้ก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกเตรียมตัวรับมือให้ดีนะครับกับการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสามทุ่มลากยาวถึงช่วงห้าทุ่มนะครับที่คุณเจอโรม พาวเวลจะออกมาพูดในวันนี้นั่นเองครับไปรับฟังข้อมูลในวันนี้กันเลยครับลุย สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เดือน สิบ และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อื่นนะครับเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันกันหน่อยเนาะใครที่เพิ่งมารับชมก็ฝาก subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับใครที่อยากวางแผนเทรดกับผมแบบฟรีๆไปตลอดชีวิตนะครับเพื่อนๆไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวเพื่อนๆคลิกลิงก์ OKX ของผมใต้คลิปได้เลยเนาะจากนั้นเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ เนาะแจ้ง ยู ไอ ดี กับแอดมินได้ที่ห้อง ไลน์ ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินเขาดึงเข้าห้องแผนเทรดเนาะยังไงฝากทำตามเงื่อนไขด้วยนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์ bitcoin เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเนาะ bitcoin ในภาพระยะสั้นเนี่ยก็เหมือนจะมีการ rebound ตัวขึ้นมาบ้างนะครับจากสัญญาณ bullish divergence ที่เกิดขึ้นเนาะใน time frame ประมาณหนึ่งชั่วโมงแถวๆนี้นะครับแต่เห็นได้ว่าช่วงนี้ยังคงติดในฝั่งของ supply zone อยู่เนาะอ่ะแถวๆนี้นะครับโซนสีแดงๆตรงนี้ที่ผมทำเอาไว้ซึ่งจุดที่เราจะโฟกัสฝั่งขาขึ้นกันเนี่ยจริงๆผมมองว่าควรจะรอสักประมาณ สองหมื่นแปดพัน โดยประมาณเนาะผมมองว่าน่าจะน่าสนใจกว่าเนื่องจากแท่งเทียนที่เป็นแท่งกลับตัวแถวๆนี้มันยังดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะมองว่าถ้ามีการย่อลงมาอีกสักรอบนึงแถวๆนี้เนี่ย เข้ามาสู่บริเวณ demand zone ที่สำคัญแถวๆนี้ผมมองว่าน่าจะคุ้มเสี่ยงซะมากกว่านะยังคงยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆใน time frame หนึ่งชั่วโมงได้อยู่นั่นเองนะครับพร้อมทั้งผมมาดูประกอบในฝั่งของสภาพคล่องด้วยนะจะยังคงมีอยู่แถวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย โดยประมาณนะครับผมก็เลยมองว่าถ้าเราจะโฟกัสฝั่งขาขึ้นกันเนี่ยผมเองน่าจะรอให้เขาลงมาอีกอีกสักรอบหนึ่งนะเพราะผมมองเป็นการขึ้นไปอาจจะยังไม่ผ่านในรอบแรกนะครับที่ขึ้นไปและย่อ sideway อีกสักรอบหนึ่งนะอีกสักรอบหนึ่งผมอยากให้ sideway แถวๆนี้อีกสักรอบหนึ่งผมมองว่าน่าจะน่าสนใจเนาะแล้วก็ให้เขาเกิดสัญญาณในการกลับตัวอาจจะเป็นแท่งเทียนหรือสัญญาณ divergence ต่างๆเกิดขึ้นบริเวณโซนนี้นะเพราะผมมองว่าในวันนี้เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเพราะมีเพื่อนๆแชร์มานะครับในห้อง ไลน์ ฟรีเนาะเพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ตรงนี้ได้เลยนะครับก็เข้าร่วมพูดคุยกันฟรีเนาะก็จะมีข่าวตั้งแต่ช่วงประมาณสามทุ่มแล้วก็มีห้าทุ่มเนี่ยที่คุณพาเวลจะออกมากล่าวนะครับก็รอติดตามสถานการณ์แล้วกันนะครับน่าจะเกิดความผันผวนเกิดขึ้นในกรอบของสภาพคล่องที่ผมแอบแอบมองไว้นั่นแหละเนาะประมาณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย จนถึงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย โดยประมาณฉะนั้นแล้วใครที่จะโฟกัสเทรดในภาพระยะสั้นเนาะก็โฟกัสไปประมาณนี้ก่อนนะครับอ่ะประมาณ สองหมื่นแปด พันแปดร้อย ก็อยู่ราวๆประมาณนี้อ่าอันนี้เป็นแผนในฝั่งของเอาฝั่งขา short นะหรือฝั่ง ที พี ฝั่งขา long นะครับก็อยู่ราวๆแถวช่วง high เดิมแล้วก็ค่อยโฟกัสนะส่วนใครจะโฟกัสฝั่งขาขึ้นก็มองราวๆแถวๆนี้ก็ได้ไอ้แท่งกลับตัวแท่งเนี้ยมันจะทิ้งไส้ไว้เยอะเนาะแต่ผมก็มองว่าก็เทรดไปตามโมเมนตัมแล้วก็ตามในฝั่งของแท่งเทียนนะครับที่มีการเบรกโครงสร้างในภาพระยะสั้นแล้วกันเนาะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยมีการเบรกออกมาเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้แต่ก่อนเราไม่ผ่านเราไม่ผ่านเราไม่ผ่าน นะครับเนี่ยแถวๆนี้แต่ช่วงปัจจุบันเนี่ยเรายังคง sideway ยืนเหนือได้ยังคงยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้แล้วก็เทรดไปตามหน้ากราฟแล้วกันเพียงแค่ว่าเราอาจจะรอย่อช่วงแนวรับสำคัญแถวๆนี้นะครับเพื่อจะลุ้นเด้งถัดๆไปอะไรประมาณนี้นะผมก็มองว่าก็เทรดไปตามหน้ากราฟไปก่อนในภาพระยะสั้นนะในภาพระยะยาวเนี่ยผมยังมองไม่ค่อยออกนะต้องบอกตามตรงซึ่งทำไมผมถึงมองว่าเราสามารถโฟกัสเทรดในฝั่งขาขึ้นตรงนี้ได้นะครับก็จะเห็นได้ว่า ในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับใน time frame สี่โมงรวมถึง Sto เนี่ยก็มีการมา reset แล้วนะครับฉะนั้นแล้วเราสามารถโฟกัสการเทรดฝั่งขาขึ้นได้เช่นเดียวไม่ได้แย่อะไรเลยรวมถึงในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ นะครับก็ไม่ได้หลุดโซน ห้าสิบ นะยังคง sideway อยู่มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้อีกราคาอาจจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกก็ได้นะครับตรงนี้ยังคงค่อนข้างน่าสนใจอยู่นั่นเองนะครับอันนี้เป็นการเทรดในภาพระยะสั้นนะผมมองว่าอาจจะมีการย่อและเด้งขึ้นต่อได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับซึ่งผมฝากเพื่อนๆด้วยเนาะใครที่คลิกลิงก์โอเคของผมใต้คลิปด้านล่างเนี่ยจะเข้าห้อง LINE เทรด ฟรีนะครับตลอดชีวิตเพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยเนาะแจ้ง ยู ไอ ดี กับแอดมินได้เลยนะครับเรามาดูกันต่อที่สภาพคล่องนะก็เห็นว่ามีช่วงอยู่ช่วงด้านล่างนะครับก็ประมาณตั้งแต่ สองหมื่นแปดพัน ลงไปก็รอโฟกัสการเข้าช้อนหรืออะไรแถวๆนั้นและกันเนาะโซนด้านล่างแล้วกันนะครับส่วนในภาพใหญ่ก็ยังมองว่าถ้าไม่ได้เบรกเกินช่วง high เดิมนะประมาณช่วงประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย โดยประมาณเนี่ยนะครับช่วง high เดิมที่เรามีการปิดปิดต่ำกว่าไว้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมีไส้เทียนทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้ถ้าเรายังไม่สามารถเบรกได้นะ ก็อาจจะเป็นการเด้ง rebound นะครับเพื่อชน trend line ของ Triangle และลงมาต่อยังคงเป็นไปได้อยู่นะก็ติดตามสถานการณ์ในภาพระยะยาวไว้แล้วกันเนาะและกว่าจะเกิดการ halving เนี่ยก็เป็นในช่วงของปีหน้านะครับฉะนั้นก็ยังค่อนข้างอีกนานพอสมควรตรงนี้ที่เราเจอกันเนี่ยอาจจะเป็นช่วงแถวๆนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมขอบบนพอดีและร่วงลงมาอีกรอบหนึ่งถึงขอบล่างและเด้งขึ้นไปใหม่ก็ได้ อะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็รอโฟกัสแล้วกันผมก็ไม่ได้สามารถจะรู้อนาคตได้นะครับแต่ว่าเรายังคงมี gap อยู่ที่โซนด้านล่างอยู่เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงในภาพใหญ่เนาะก็จะเห็นว่าเรามีการหลุดเลยครับในฝั่งของ Rising Wedge ลงมาแล้วนะเป็นแท่งเทรนกลับตัวการขึ้นมา rebound ตรงนี้ยังไม่ผ่านประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย หรือประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ไปได้เลยนะครับเห็นไหมครับ trend line สีแดงที่เพื่อนเห็นได้ชัดๆครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น target ในการร่วงลงนะครับของ Head and Shoulder ด้านบนนะครับอ่าเห็นไหมปึ๊บอันนี้เป็นเป้านะครับอันนี้ก็ร่วงค่อนข้างลึกนะเราก็จะไม่กังวลถึงขนาดนั้นแล้วกันเราดูเป็นเป็นทีละ step ทีละ step ไปนะครับก็ลองมองภาพนี้ไว้ดูก็ได้นะครับอาจจะเป็นมุมมองนี้เกิดขึ้นก็ได้ผมก็ไม่ได้รู้อนาคตราคา bitcoin สามารถเด้งขึ้นไปถึง สาม มหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้เลยนะ แต่ถ้าเด้งขึ้นไปแล้วมีแท่งเทียนในการกลับตัว มันก็อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อของ Head and Shoulder อีกรอบหนึ่งหรือเป็นการ confirm rising wedge เนี่ยยังคงเป็นไปได้นะครับหรือมุมมองในฝั่งของ Harmonic เนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ทราบนะผมดู Harmonic ไม่ค่อยเป็นนะผมก็มาแบ่งปันหรือใครที่ดูเป็นก็ลองแชร์ดูว่ามองเป็นมุมมองนี้ไหมนะครับก็จะเห็นว่าไม่ได้ผ่านช่วง สามหมื่นสองพัน นะครับช่วง high เดิมเห็นไหมสามารถขึ้นไปได้และอาจจะเป็นการย่อลงมาเพื่อลง C นะครับที่ Fibo ที่ แปดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่อยเด้งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพในฝั่งของ Diamond นะหรือจะเป็น Diamond ที่จะปรับตัวลดลงลงต่อเนื่องจากเรามีการทำ low แล้วก็ lower low แล้วก็ high high low high low นี่มันเป็นโครงสร้างขาลงอยู่นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเรายังไม่สามารถเบรกผ่านช่วงมา สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย หรือ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ไปได้เนี่ยช่วง high เดิมที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูนั่นแหละเนาะก็จะเป็นช่วง high นี้เลย ถ้ายังไม่สามารถเบรกได้แนวโน้มที่ Bitcoin จะปรับตัวเป็นขาขึ้นแน่นอนครับตามโครงสร้างของ Dow Theory แล้วมันก็จะยังไม่เป็นขาขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดร่วงลงต่อตามโครงสร้างของราคานั่นเองนะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจได้ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กลับมาใหม่กับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ